คุณผู้ชมครับหลากหลายความเชื่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นวันนี้นะครับคำว่า Eye of Horus หรือว่าสัญลักษณ์รูปตาที่เรามักจะเห็นกันบ่อยๆในศิลปะของอียิปต์นะครับเป็นสัญลักษณ์แทนดวงตาของเทพเจ้าของอียิปต์ที่มีความสำคัญมากหนึ่งองค์นะฮะนั่นก็คือเทพฮอรัสเทพเจ้าท้องฟ้านะครับที่มีศีรษะเป็นนกเหยี่ยวมีดวงตาข้างหนึ่งเป็นดวงอาทิตย์นะครับและอีกข้างหนึ่งเป็นดวงจันทร์เราจึงเรียกสัญลักษณ์นี้ว่าดวงตาของฮอรัสนั่นเองนะครับที่แทนด้วยดวงตาของมนุษย์ที่มีหางตาเป็นคล้ายๆเหยี่ยวชาวอียิปต์โบราณนับถือดวงตาของฮอรัสเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครองและยังได้เปรียบเทียบสัญลักษณ์เรื่องราวของความรู้สุขภาพดีความมั่นคงต่างๆนะครับชาวอียิปต์เชื่อว่ามีพลังอำนาจมีความวิเศษต่างๆเยอะแยะมากมายแน่นอนครับวันนี้กูรูที่จะมาให้ความรู้เรื่องราวของดวงตามหาเทพนะครับกูรูหญิงอันดับหนึ่งของเมืองไทยเรื่องราวของพลังหินบำบัดต่างๆวันนี้ยินดีต้อนรับอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะครับนี่คือเป็นเรื่องราวความเชื่อที่มีมาแต่โบราณนานและ
นานแล้วค่ะห้าพัน
ครับ
กว่าปีมาแล้วนะคะ
อือฮึ
ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า เขาเชื่อกันว่าชาวอียิปต์เนี่ยนะคะเป็นผู้ที่
อืม
คิดค้นวิวัฒนาการอะไรต่างๆ
ครับ
แบบว่าเจริญก้าวหน้าทางด้านความคิดเนี่ยเยอะแยะมากมายนะคะแต่เหนืออื่นใดเขามีความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้านะคะ
อืมครับ อือฮึ
และเทพเจ้าที่สำคัญที่สุดเลยจริงๆ อียิปต์มีเทพเจ้าเยอะมากนะคะ
ครับ
เทพเจ้าที่สำคัญที่สุดก็คือโอซิริส ไอซิสนะคะ
อ่าฮะ ครับ
และก็ลูกของท่านก็คือฮอรัสนั่นเองนะคะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ ดวงตาฮอรัสหรือว่า
อ่าฮะ
สัญลักษณ์รูปดวงตาเนี่ยค่ะ
ครับ
เป็นหลากหลายความเชื่อมากทีเดียวนะคะแต่ชาวอียิปต์เนี่ยเขาจะมีความเชื่อกันในเรื่องของการปกป้องคุ้มครองอยู่แล้วนะคะ
อืมอืมอืม ครับผม
ดังนั้นเนี่ยใครได้ดวงได้บูชานะดวงตามหาเทพเหล่านี้นะคะ
อ่าฮะ
ก็ถือว่าได้รับการปกป้องคุ้มครองจากท่าน
อืม ครับ
ท่านก็จะได้เฝ้ามองอยู่นะคะคอยระแวดระวังอะไรให้อยู่เหล่านี้แหละนะคะ
อ่าฮะ ครับ
รวมไปถึงว่า เป็นเหมือนหมอเป็นเหมือนแพทย์ในการที่จะบำบัดรักษาการเจ็บป่วยต่างๆนะคะเป็นเหมือนผู้ประทานพรนะคะดังนั้นเนี่ยต้องบอกสัญลักษณ์รูปดวงตามหาเทพนะคะหรือว่า
อืม ครับ อือฮึ
Eye of Horus เนี่ยเป็นสิ่งมหัศจรรย์
ครับ อืม
นะคะรวมไปถึงเป็นเรื่องของความเชื่อถือศรัทธานะคะ
ครับ
ที่ยาวนานมากดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้าไม่ได้มีพลังอำนาจจริงๆคงจะไม่ยาวนานจนถึงทุกวันนี้และหลากหลายวัฒนธรรมในโลกนี้นะคะยังมีรูปของดวงตาเนี่ยนะคะเป็นสัญลักษณ์มากมายทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงตาก็เหมือนดวงตาที่สามนะคะเป็นญาณอย่างรู้ของเราด้วยเช่นกัน
อะฮะ อืม ครับ ครับผม อืม ครับ ในความคิดในการสร้างครับอาจารย์วันนี้ต้องถามกันอีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าหลายๆคนอาจจะได้ดูเทปนี้เป็นเทปแรกครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ อืมนะคะแนวความคิดในการสร้างเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มแรกเลยนะคะอาจารย์คำนวณแล้วเนี่ยนะคะต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องของภัยพิบัติเกิดขึ้นนะคะหลากหลายเรื่องราวมากมายที่เกี่ยวกับภัยพิบัติเนี่ยนะคะ
อืม ครับ อือฮึ
และก็เป็นภัยพิบัติแบบทำลายล้างเนี่ยมหาศาลอย่างที่มนุษย์เราคาดไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมเราเคยเจอแผ่นดินไหวแบบเก้าริกเตอร์ที่ญี่ปุ่นอะไรเหล่านี้มาแล้วนะคะเราก็อยากจะให้ทุกคนที่เรารู้จักรอดพ้นจาก
ครับ อา อาครับผม อือฮึ
ภัยพิบัติไม่ว่าภัยจากแผ่นดินไหวภัยอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายนะคะจากพายุจากทอร์นาโดอะไรเหล่านี้นะคะมันจะเกิดขึ้นแม้กระทั่งเรื่องสึนามิก็ตามเนี่ยนะคะ
ครับ อะฮะ ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะคะอย่ารอให้มันเกิดขึ้นก่อนเราอยากให้ทุกคนรอดปลอดภัย
ๆ ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยคิดว่าสัญลักษณ์รูปดวงตาที่อยู่ยั้งยืนยงมายาวนานนะคะ ห้าพัน ปีแล้วเนี่ยนะคะ น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะสามารถปกป้องคุ้มครอง
ครับ
มนุษย์เราได้เช่นกันสำหรับคนที่เชื่อถือศรัทธานะคะ และอีกอย่างหนึ่งค่ะ เราวางอยู่บนรูปสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะซึ่งพีระมิดเนี่ยนะคะก็คือตัวแทนของสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลกยุคโบราณนะคะ
อืม ครับ ครับ
ที่ยังหลงเหลืออยู่จนถึงปัจจุบันนี้และนักฟิสิกส์นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ากี่ชาตินะคะเข้าไปสำรวจกันแล้วและบอกว่าพีระมิดนี่แหละคือที่ที่รวมพลังจากนอกโลกพลังจากจักรวาลพลังจากรังสีต่างๆเข้าไว้ด้วยกันนะคะและเมื่อไหร่ก็ตามที่พีระมิดอาบไล้แสงสีทองของเทพรานะคะคือสุริยเทพนั่นเองเนี่ยก็จะยิ่งเพิ่มพลังมากมายมหาศาลนะคะเป็นพลังแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยพลังแห่งความอุดมสมบูรณ์นะคะสมัยก่อนก็เชื่อกันในเรื่องการเพาะปลูกก็จะได้ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องผลผลิตอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ
อา ครับ อืม อืม อือฮึ ครับ ถ้าหลายๆคนศึกษาในตัวอาจารย์ตลอดระยะเวลาอาจารย์เป็นนักเขียน
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
อาจารย์คิดไหมว่าวันหนึ่งจะมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับอียิปต์แต่อาจารย์ก็เป็นผู้ที่เดินทางไปทั่วโลกอยู่แล้วในการที่จะรักษาตัวเองต่างๆด้วย
อาจารย์เดินทางทั่วโลกแต่ว่าจะบอกว่าอาจารย์ไปอียิปต์มาแล้วสามรอบ
ครับผม อืม
นะคะด้วยความผูกพันและก็ด้วยความเชื่อถือศรัทธาใน วัฒนธรรมนะคะในความเชื่อนะคะและในพลังอำนาจบางอย่างมันเร้นลับมันบอกไม่ได้แต่ว่ามันดึงดูดเราไปนะคะ
ครับ อือฮึ ครับครับ อ่าฮะ
และที่สำคัญไปกว่านั้นอาจารย์ยิ่งเชื่อเข้าไปใหญ่เลยว่าตัวเองเนี่ยต้องมีความผูกพันกับอียิปต์นะคะ
อืม ครับครับ
เพราะว่า พอเราคิดที่จะทำเหรียญขึ้นมาเนี่ยนะคะเราก็คิดว่าต้องปลุกเสกที่ประเทศอียิปต์ละนะคะ
อือฮึ อ่าครับผม
ต้องไปถึงดินแดนนั้นให้ได้เพื่อจะ
อืม
หาคนนักบวชโบราณที่จะปลุกเสกได้เชื่อไหมว่า พอติดต่อไปปุ๊บเนี่ยค่ะทางมันโล่งสะดวกมากทีเดียวนะคะ
ครับครับ ก็คือว่าเหมือนเหมือนมีคนคอยเปิดทางให้อยู่แล้วไปติดต่อตรงไหนก็ง่ายมาก
ใช่ค่ะนะคะ ต้องคือข้อดีก่อนนะพี่ชายอาจารย์เป็นเอกอัครราชทูตที่ประเทศอิสราเอลนะคะ
ครับ ครับครับ
ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลกันกับอียิปต์เนี่ยนะคะท่านก็ได้ช่วยเหลือในการที่จะติดต่อผ่านมาทางประเทศอียิปต์ให้นะคะ
อือฮึ ครับ อ่าฮะ
และก็ประเทศอียิปต์ก็ได้ สืบเสาะหาว่ามีนักบวชโบราณนะคะซึ่งยังคงวัฒนธรรมที่เกี่ยวกับอายคุปโบราณมาเนี่ยนะคะ
ครับครับ
มาทำพิธีให้และก็ติดต่อให้ด้วยว่าเราจะทำพิธีที่ มหาวิหารก็คืออยู่ในองค์พีระมิดนั้นนะคะ
ครับครับ
สถานที่ที่เราลงไปทำเนี่ยนะคะเป็นห้องซึ่ง
อืม ครับ
คนเข้าไปได้น้อยเนื่องจากว่าอย่างนี้ค่ะอากาศก็น้อยและบุคคลธรรมดาห้ามเข้าไป
อือฮึ โอ้โหคุณผู้ชมฮะครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่า คืออาจจะเป็นเพราะพลังอำนาจของดวงตาฮอรัสก็ได้ซึ่งเราขอนะคะเราอธิษฐานขอเลยว่า
อืม ครับครับ
ขอให้เราได้พบเจอคนที่จะสามารถทำพิธีได้ปลุกเสกได้วันที่เข้าไปนะคะ
อืมอืม
ตอนที่จะเข้าไปเนี่ยพระอาทิตย์ทรงกลด
โอ้
นะคะ
ครับผม
เหนือเหนือยอดพีระมิดเลยนะคะ
อืม ครับ
และ ลมมากทีเดียวต้องบอกว่าลมนี้แทบจะเรียกว่าเราเห็นลมเป็นตัวเลยนะคะ
อือฮึ อืมอืม
และพัดอยู่รอบตัวอาจารย์นะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
พอเรานิ่งสักพักหนึ่งเราบอกว่าเราขอบคุณที่เหมือนท่านรับรู้ว่าเราไปถึงแล้วเนี่ยนะคะเอาคุณลมสงบเลย
อ่า ครับ ครับ อือฮึ
นะคะทีนี้อาจารย์ก็เลยเชื่อว่าอันนี้เป็นพลังอำนาจที่
อืม ครับ
มากมายมหาศาลทีเดียวค่ะ
ครับ มาพูดถึงการออกแบบ
ค่ะ
texture นะครับของเหรียญต่างๆการวางเหลี่ยมวางมุมต่างๆเพราะว่าเมื่อกี้สัมผัสเนี่ยถ้าเหรียญมีน้ำหนักคุณผู้ชมคือมันก็จะมีหลายแบบหลายกูรูต่างๆเขาจะทำกันแต่ของอาจารย์นี่มีน้ำหนักมาก texture ต่างๆอ่าครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ทุกคนจะทำเป็นสามเหลี่ยมธรรมดาเฉยๆนะคะแต่นี่ค่ะเราจะมีเหลี่ยมมีมุมให้ดูเห็นเลยว่าเป็นเหลี่ยมมุมของพีระมิดจริงๆนะคะ
ครับ ครับผม
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือการออกแบบนี้มีการย่อส่วนมาจากพีระมิดโดยถูกต้องเลยนะคะ
ครับ
ย่ออัตราส่วนมาจากพีระมิดจริงๆเลยด้วยนะคะ
ครับ ครับ และสีคือต้องบอกว่าอียิปต์นี้เขามีความสามารถในการทำสีอ่าฮะ
อย่าลืมว่าสีทองเป็นสีที่ทำยากมากถ้าไม่ใช่ทองแท้เนี่ยนะคะ
ครับ ครับผม
แต่ว่าอันเนี้ยต้องยืนยันเลยว่าเป็นสีทองของอียิปต์จริงๆนะคะเราจะมองเห็นว่าทองจากอียิปต์มันจะสีมันจะต่างกันกับทองบ้านเรานะคะ
ครับ อ่าครับผม
ใครก็ตามนะคะ
อือฮึ
ที่กลัวเกรงในเรื่องของภัยพิบัติมีความเชื่ออยู่แล้วว่าเราจะเจอภัยพิบัติเราจะรอดปลอดภัยได้เมื่อใส่เหรียญดวงตามหาเทพนะคะ Eye of Horus อันนี้
ครับ ครับ
และรวมไปถึงว่าจะปกป้องคุ้มครองให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงคนอิจฉาริษยาก็จะหมดไปนะคะ
อืม ครับ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือการลงทุนทางการค้าของเรานะคะจะยิ่งดีขึ้นเราจะเหมือนกับว่ามีตัวช่วยในการมองการไกลแล้วว่าจะลงทุนอันไหนจะเล่นหุ้นตัวไหนนะคะจะทำการค้าอะไรกับใครแบบไหนเขาจะไม่หลอกไม่โกงและก็ประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยได้
ครับ ครับผมทีนี้สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นคุณผู้ชมในการทำครั้งนี้ก็คือว่าอาจารย์ก็มารวมกับสร้อย
นะคะ ค่ะ ร้อยรวมกันกับหินนะคะทำเป็นสร้อยคอให้
ห้า ห้าชนิดที่เป็นหินแห่งยุค
ใช่ค่ะนะคะ
สวยงามมากอย่างเช่นเส้นนี้ครับอาจารย์
อันนี้ที่ เส้นนี้ที่ถืออยู่เนี่ยนะคะก็คือหินสามฐานเสือนะคะ
ครับ ครับผมทำไมต้องเป็นสามทหารเสืออาจารย์
สำหรับ สามฐานเสือเนี่ยเป็นหินที่หนุนดวงชะตาอยู่แล้วสำหรับคนดวงตกนะคะ
อืม ครับครับ
และยิ่งในปีสองห้าห้าแปดนะคะ
อือฮึ
ฉลูมะโรงมะแม่จอเป็นปีชงนะคะ
ครับ อืมอืม
หินสามฐานเสือก็จะเป็นหินที่หนุนดวงแก้ปีชงให้ได้ด้วยนะคะ
ครับ อือฮึ ครับผม
นำมาร้อยรวมกันกับเหรียญดวงตามหาเทพนะคะจะยิ่งส่งพลังมหาศาลมากทีเดียวค่ะ
ครับ ครับผม
นะคะชนิดที่สองคือลาพิสลาซูรีนะคะอุดรูรั่วทางด้านการเงินจะได้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บนะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ ครับ
ไหมดำนะคะสำหรับคนเจ็บป่วยเป็นโรคร้ายรักษาไม่หายเนี่ยนะคะใส่ไหมดำเลยนะคะอีกชนิดหนึ่งนะคะก็คือการค้ากับธุรกิจการลงทุนการเจรจาต่อรองต้องใส่อาเกตนะคะ
อืม ครับครับ ครับ
และที่พลาดไม่ได้เลยสำหรับคนอยากถูกหวยนะคะ
อืมอืม
อยากมีโชคมีลาภก็เป็นสร้อยหินยูนาไคค่ะนะคะห้าแบบห้าชนิดเลยจริงๆแล้วหนึ่งคนใส่ทั้งห้าเส้นไปเลยยิ่งดีนะคะ
ครับ อืม แน่นอน ครับ ก็เป็นเปลี่ยนเป็นวันก็ได้ก็แล้วแต่
ใช่ค่ะนะคะจริงๆแล้วราคาทั้งสร้อยทั้งเหรียญอยู่ที่หนึ่งหมื่น
นะครับครับ อ่าฮะ
บาทนะคะแต่โปรโมชั่นพิเศษก็คือ
ครับ อือฮึ
สร้อยกับเหรียญชนิดไหนก็ตามลดเหลือ
ครับ
สี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ
และที่สำคัญถ้าเกิดเป็นสร้อยก็อยู่ในกล่องกำมะหยี่
นะคะ ใช่แล้วค่ะ
สวยงาม
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเป็นเหรียญอย่างเดียวนะครับไม่เป็นไรอาจารย์ก็จะมีกล่องให้
ใช่ค่ะ
มีข้อมูลต่างๆให้อย่างเรียบร้อย
มีข้อใช่แล้ว
ใครที่สนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของความศรัทธาเรื่องราวของตัวอาจารย์นี่แหละเป็นที่ตั้งในการที่หันเหชีวิตจากบรรณาธิการหนังสือ
ค่ะ ใช่นะคะ
นะครับหักเหชีวิตมาเป็นกูรูนะครับที่จะช่วยเหลือมนุษย์
ค่ะนะคะ
ครับผมนะครับวันนี้ผมกฤษพลวิเวชวินและก็อาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ